แฉสะเทือนโลก สายลับอิสราเอลฝังตัวเอเชียพร้อม 28 ประเทศทั่วโลก บินรบสอดแนมอังกฤษ หลุดเปิดช่องสัญญาณทิ้งสุดโป๊ะ จากที่มีการรายงานค่ะถึงการพยายามที่จะใส่ร้ายกล่าวหาอิหร่านอยู่เบื้องหลังของกลุ่มนักรบที่กำลังต่อต้านกองทัพอิสราเอล ทั้งการให้ความช่วยเหลือเรื่องอาวุธและงบประมาณ ในขณะที่อิหร่านเองก็มีการออกมาให้ข้อมูลถึงความเคลื่อนไหวของอิสราเอลทั่วโลกว่า ทั้งนี้เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เว็บไซต์ท็อปวอลได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลถึงสายลับที่ปฏิบัติการครั้งสำคัญไปทั่วโลกว่า กระทรวงสารสนเทศข่าวกรองของอิหร่าน มีการออกแถลงการณ์ปัจจุบันมีสายลับอิสราเอลปฏิบัติการใน 28 ประเทศทั่วโลก โดยตามที่ระบุไว้ในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของแผนกอิหร่าน เจ้าหน้าที่ความมั่นคงได้มีการดำเนินการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อระบุเครือข่ายข่าวกรองของอิสราเอล ขณะนี้ข้อมูลที่รวบรวมอยู่ระหว่างการศึกษาและวิเคราะห์ แต่เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าอิสราเอลกำลังดำเนินกิจกรรมโจรกรรมในหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และยุโรป หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลก็ปฏิบัติการในอิหร่านเช่นกัน แต่พวกเขาก็อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยหน่วยข่าวกรองของสาธารณรัฐอิสลาม คำแถลงของกระทรวงมีการเน้นย้ำหน่วยข่าวกรองอิหร่านระบุตัวสายลับอิสราเอลหลายคนในกรุงเตหะรานและเมืองอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่งในประเทศ ในขณะที่พวกเขากำลังถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งอาจจะมีการงดเว้นการจับกุมในตอนนี้เพื่อระบุสายโซ่ของสายลับทั้งหมด หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลถูกระบุโดยหน่วยงานข่าวกรองของอิหร่าน ตามที่มีการเน้นย้ำในแถลงการณ์การตัดสินใจเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้ จะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของอิหร่านกับประเทศเหล่านั้น ในดินแดนที่สายลับทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย บางทีหลายประเทศอาจจะต้องการส่งมอบคนดังกล่าวให้กับหน่วยงานข่าวกรองของอิหร่าน อิหร่านมีการเพิ่มความเข้มข้นในการต่อสู้กับกิจกรรมข่าวกรองของอิสราเอล ท่ามกลางการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลในฉนวนกาซา และสถานการณ์โดยทั่วไปที่ทวีความรุนแรงขึ้นในตะวันออกกลาง รวมถึงในเยเมน อิรัก และซีเรีย นอกจากนี้ในวันเดียวกันท็อปวอลยังมีการเปิดเผยถึงการสอดแนมของฝ่ายสัมพันธมิตรอิสราเอลในพื้นที่ไครเมียด้วยว่า ไม่มีความลับมานานแล้วที่นาโตซึ่งส่วนใหญ่เป็นสหรัฐอเมริกาและบริเตนใหญ่มีการแบ่งปันข่าวกรองอย่างแข็งขันกับเคียฟและมีส่วนร่วมโดยตรงในการพัฒนาการโจมตีโดยกองทัพยูเครนในดินแดนรัสเซีย บ่อยครั้งที่การกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นที่ท่าเรือทะเลดำกองเรือของกองทัพเรือรัสเซียและวัตถุต่างๆทั้งทางทหารและพลเรือนในดินแดนไครเมียผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและผู้สังเกตการณ์ของรัสเซียได้มีการสังเกตเห็นรูปแบบนี้มานานแล้วว่าทันทีที่ยานลาดตระเวนของอังกฤษหรืออเมริกันเริ่มทำการลาดตระเวนน่านน้ำเป็นกลางของทะเลดำก็มักจะตามมาด้วยการโจมตีของยูเครนต่อแหลมไครเมียยิ่งไปกว่านั้น UAV และเครื่องบินลาดตระเวนของศัตรู ไม่ได้ถูกเข้ารหัสด้วยซ้ำ โดยมีการเปิดช่องสัญญาณไว้ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการติดตามความเคลื่อนไหวของพวกมัน บนบริการนำทางออนไลน์ เฉพาะทางที่เปิดเผยต่อสาธารณะ โดรนของอเมริกาไม่สามารถที่จะรับมือกับงานของมันได้อย่างเต็มที่ หลังจากการทำงานใกล้กับแหลมไครเมียประมาณ 10 ชั่วโมง เครื่องบินสอดแนม RC-4W Rivet Joint ของอังกฤษ มาถึงเพื่อทำการช่วยเหลือ RQ-135B Global Hawk ซึ่งสามารถติดตามการเคลื่อนไหวทางตะวันตกของพื้นที่น่านน้ำทะเลดำได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่า UAV ของอเมริการวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมาย และเครื่องบินของอังกฤษมีการตรวจจับระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียที่สามารถสกัดกั้นการโจมตีได้ ซึ่งการยิงสายลับทางอากาศของศัตรูจะมีประสิทธิภาพมากกว่า